เค ที เค Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องปรับอากาศแบบพกพาเคลื่อนที่นะครับ ใช้ระบบไฟ DC ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ก่อนจะมาถึงเรื่องพวกคุณสมบัติของตัวตัวแอร์นะครับ ก็ขอเรียกสั้นๆว่าแอร์ก็ แอร์แบบนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้งานกลางแจ้ง หรือนอกสถานที่เน้นการเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยหนักเพียงแค่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลบวกลบเท่านั้นนะครับ มีหูหิ้ว หิ้วไปใช้งานในเต็นท์ในรถยนต์ หรือสถานที่ต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้คอมเพรสเซอร์ในการทำความเย็น คอมเพรสเซอร์เนี่ยขนาด สองพันห้าร้อยห้าสิบ BTU นะครับ ก็เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น รุ่นนี้ลมเย็นที่พัดออกมาจะเป็นลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ สิ่งที่ประทับใจของรุ่นนี้เลยก็คือเรื่องลมที่แรง โดยที่เสียงคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็ยังคงความเงียบ ไม่รบกวนผู้คนรอบข้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ตัวตัวสเปคของเขานะครับ ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ พ่นอบด้วยสีดำทำให้ดูเข้มสวยนะครับ สวยหรูนะครับ ตรงขอบตรงกลางนะฮะตรงกลาง ขอบตรงกลางนี้ก็จะเป็นสีออกเทาๆดำประกายเงินนะครับ ประกายเงินก็จะสีประกายเงาๆอย่างนี้จะดูสวยหรูนะครับ อ่ายกไปไหนมาไหนนี่ก็ โชว์โชว์คนอื่นได้ สบายเลยนะครับ คือสวยด้วยเย็นด้วย อุปกรณ์ในชุดนะครับ ก็จะมี เกตเป็นสายไฟนะครับ สามารถต่อตรงกับตัวแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้เลยนะครับ คือปลายด้านนี้ เสียบเข้าตัวแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็วงแหวนนะครับขั้วนี้ไปจำขั้วแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงได้เลยไม่ต้องผ่านตัวแปลงใดๆขั้วตรงนี้เราสามารถตัดต่อเอาเป็นขั้วที่เราใช้งานอื่นๆแล้วแต่เราชอบได้ได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ พิเศษของตัวนี้คือว่าเขา แถมอะแดปเตอร์สำหรับเสียบไฟบ้านมาให้ในชุดเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนมี มีไฟบ้านให้เสียบก็เสียบได้เลยหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้กับแบตเตอรี่พกพาได้นะครับ ตัวแอร์ตัวนี้ ยังคงคอนเซปต์แยก ฝั่งร้อนและฝั่งเย็นให้ได้อย่างชัดเจนนะครับ คืออุปกรณ์เนี่ยอย่างตัวฝั่งฝั่ง ซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นฝั่งเย็นฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งร้อนนะครับอย่างถ้าเราเป่า ใช้งานกลางแจ้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องต่อท่ออะไรเลยก็ได้ก็แค่เป่าไอเย็นจ่อหาตัวนะครับแต่ถ้าเราจะใช้กรณีใช้ในในภายในห้องหรือนอกห้องโดยที่อยากให้คอมเพรสเซอร์เขาตัดการทำงานให้เย็นฉ่ำทั่วห้องเนี่ยฮะ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นฝาครอบด้านหน้านะครับสวมเข้าไป ด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ปิดด้านหลังนะครับก็จะเป็นเอาไว้ สวมกับท่อลมนะครับท่อลมสวม กรณีที่เราเอาแอร์ไว้ ในห้องนะครับเราก็จะต่อด้านหลังลมร้อนก็คือจะดูดลม จากภายนอกนะครับเข้ามาที่ตัวแอร์เข้ามาผ่านแผงคอยล์ร้อนแล้วก็เป่าออกข้างนอกโดยที่จะไม่เอาอากาศเย็นในห้องไประบายความร้อนนะครับส่วนถ้าเราจะใช้เอาตัวแอร์เนี่ยวางไว้นอกห้อง ก็สวมหน้ากากตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ติดท่อลมนะครับเอาตัว ท่อทั้งสองท่อเนี่ยเป่าเข้าไปในห้องหรือในเต็นท์นะครับก็จะเป่าไอเย็นเข้าไปในห้องแล้วก็เอาอากาศในห้องเนี่ยหมุนวนผ่านแผงคอยล์เย็นเป่าลมหมุนเวียนออกมานะครับก็ สามารถทำความเย็นได้ ถ้าขนาดห้องเหมาะสมนะครับขนาดไม่เกินห้าลูกบาศก์เมตรเนี่ย เย็นฉ่ำทั่วห้องเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิได้ตามที่เซตคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดการทำงานนะครับคอมทำงานสลับหยุดเนี่ยจะค่อนข้างประหยัดไฟมากนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็ตอนที่คอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยเขาใช้กำลังไฟเพียงแค่สองร้อยสี่สิบวัตต์เท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับพวก แอร์ เอ ซี ก็จะประหยัดกว่าค่อนข้างมากจะช่วยประหยัดในเรื่องของอินเวอร์เตอร์ pure sine นะครับที่ราคาค่อนข้างหลายพันนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ตัดทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเราก็ใช้ขนาดที่เล็กลงมาได้เกินครึ่งต่อครึ่งนะครับถ้าพูดถึงเราใช้กันเพียงแค่หนึ่งคืนหรือสองคืนเนี่ยลดขนาดแบตได้เลย ประหยัดต้นทุนราคาแบตลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมอินเวอร์เตอร์ด้วยก็มีหลักหลายพันจนถึงเป็นหมื่นได้นะครับส่วนลูกค้า ท่านใดนะครับ ที่มี power box หรือว่ามีแบตสำรองที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์อย่างเดียวไม่มี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ทางเราก็จะมีตัว Step Up ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับ Input เนี่ยเป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็จ่ายไฟมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ขนาด ยี่สิบ แอมป์ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ขายแยกเสริมให้ ก็เอาไว้ต่อกับต่อใช้งานกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ยังไม่หมดนะครับ ก็จะมีสายยางท่อน้ำทิ้งต่อท่อน้ำทิ้ง จากด้านหลังนะครับ ท่อลม มีมาให้สองท่อนะครับ ยืดหดได้ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมผมเปิดแอร์ ไปแล้ว อุณหภูมิ ที่วัดจากปาก ปากไอตัวตัวลมลมเย็นเป่าออกนะครับ สิบแปดจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่สีดำจะค่อนข้างโฟกัสได้ยากนะครับ ส่วนอุณหภูมิที่วัดจากโดยบริเวณรอบนะครับ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา วัดจากปาก สิบแปด สิบเก้า องศานะครับ อ่า มัวมัวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างว่ามันเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแรงลมก่อนนะครับ นี่นะครับ ลมที่พัดมาเนี่ยอันนี้คือพัดลมเบอร์สาม เป่ากระดาษกระจุยเลยนะครับ ลมปะทะเนี่ย แรงและลูกใหญ่มากนะครับ ส่วนตัวเครื่องตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกให้ดูว่ามันมันหิ้วได้มันหนักแค่สิบ สิบกว่าโลนะครับ อันนี้จะเป็นลมลมเย็นเป่าออกนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ สีเงินสีเทาประกายประกายเงินนะครับ สิ่งที่พิเศษก็คือไอ้ตรงท่อดูดนะครับ ท่อดูดผ่านแผงคอยเย็นเนี่ย มีแผ่นกรองฝุ่นมาให้นะครับ ถอดล้างได้นะครับ สะดวกมากครับ รุ่นอื่นไม่มีนะครับ มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว ถอดปัดฝุ่นได้ไม่ต้องมาล้างที่แผงนะครับ ถอดใส่ อ่า แค่นี้แค่นี้เองนะครับ ตอนที่เราสวมหน้ากากนะครับ ก็สวมเข้าไปมันจะมีตามล็อกเขาเลย ขันสกรูสองตัว สวมท่อได้เลยบนล่างนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่อดูดฝั่งนี้ ดูดผ่านแผงคอยร้อน เป่าออกฝั่งนี้จะเป็นลมร้อนนะครับ ก็จะมีหน้ากากมาให้นะครับ หน้ากากก็จะสวม เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ติดหลวมๆไว้ก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ท่อลมสวมเข้าไปที่สองท่อนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ เอาไว้ต่อกับสายยางนะครับ สายยางน้ำทิ้ง อย่าลืมต่อนะครับ เดี๋ยวน้ำจะหก แล้วก็นี้เป็นสายไฟเสียบแบตแบตเอเสียบไฟเข้าตัวแอร์นะครับ มันจะมีการการเสียบผิดขั้วอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นลาย ลายเล่นลายนะครับ เป่าลมได้ค่อนข้างเย็นมากนะครับ ทีนี้ มาดู ที่หน้าจอกันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ถ้ามองจากด้านบนนะครับ ดูความ สวยหรูของเขานะครับ อันนี้เป็นมือจับนะครับ ปุ่มกดแบบทัชสกรีน ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มกดทัชสกรีน อันนี้เป็นปรับแรงโดแรงของพัดลมนะครับ เบอร์หนึ่งเบาสุด เบอร์สองแรงขึ้นมาหน่อย แล้วก็เบอร์สาม เสียง ถ้าไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่าอันนี้คือเสียงตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่นะครับ ซึ่งเบามากถ้าเปิดเนี่ยเวลาไปกางเต็นท์หรือใช้งานนะไม่รบกวนผู้คนข้างๆแน่นอนนะครับ ปุ่มขึ้นลงก็คือปรับอุณหภูมิ ปรับได้ตั้งแต่ สามสิบ ลงไปถึง สิบหก องศานะครับ แรงอุณหภูมิที่ทำได้ก็ให้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เซ็นเซอร์ที่วัดได้ ปุ่ม ตัวรูปพระจันทร์นะครับ ก็คือปรับเอาไว้เป็นโหมดพัดลมหรือโหมดแอร์นะครับ ถ้าโหมดแอร์ก็คือจะมีไอคอนเกล็ดหิมะแสดงนะครับ เป่าพัดลมก็คือเป่าเป็นพัดลมแรงลมเฉยๆ คือจะไว้ไล่ความชื้นก็ได้ หรือจะเป่าแบบว่า แค่แค่เอา ลมเฉยๆ ไม่เอาไอเย็นนะครับ ก็เลือกปรับได้ อ่า ขนาดพกพาใช้ไปได้ใช้ได้กับทุกสถานที่นะครับ ใช้กลางแจ้งก็ได้ หรือจะใช้ในห้องในเต็นท์ก็ได้นะครับ เต็นท์หลังคาเต็นท์พื้นได้หมดขนาดขนาดเต็นท์ก็ไม่เกินสัก สามถึงสี่ คนนอนนะครับ อุปกรณ์ครบมาเลยนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับ ตัวแอร์เคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดี ซี ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็ ใต้คลิปนะครับ ผมจะลงลิงก์เอาไว้เช็คราคา แล้วก็รายละเอียดการสั่งซื้อให้อยู่ใต้ลิงก์นะครับ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถ ทักเข้ามานะครับที่เพจหรือที่ ไลน์ หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ